วันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาแข่งวาดรูปกับ FC นั่นเองเดี๋ยวทุกคนมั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 นแหกโค้งด้วย มันไม่ได้แหกโค้ง โอเคอ้ายจะทันไหมเนี่ย มันคือ มันคืออะไรพี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน Sunny Day ไม่สวยเลยทุกคนพระอาทิตย์หรือไข่ดาวเนี่ยพี่ริต้าว่ามันเหมือนไข่ดาวมากกว่านะคะ ขนาดก้อนเมฆยังระบายไม่ถูกเลย เออ สภาพนะคะทุกคน สภาพสภาพพี่ต้าเหมือนเด็กอนุบาลมาวาดรูปเลยอะ เมือง ทุกคน จะวาดเมืองไม่ได้ จริงๆ อ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเค ตั้งสติ ก่อนสตาร์ทโอเค อ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะเรากลับมาแล้วกับเกม Roblox นั่นเอง แบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแบบว่า Speed Draw นะคะ ก็คือตามชื่อคลิปเลยนะวันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาแข่งวาดรูปกับ FC นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าใครวาดรูปสวยกว่ากันนะคะ ที่เห็นอยู่ก็จะมีน้องเนเน่ น้องโทมัสนะคะ น้องไอด้า น้องแพลวน้องเอเชียนะคะ แล้วน้องเทนนิสแล้วก็น้องอะไรอีกสักน้องนึงทุกคนพี่ริต้าอ่านไม่ทันแต่ว่าตอนนี้เราจะไปเริ่มวาดรูปกันแล้วนะคะ ไปกันเลยทุกคน อันนี้นะคะเขาบอกว่าชื่อทีมของเราก็คือ Strawberry นั่นเองค่ะทุกคน เรามีเวลาสามนาทีนะนะคะในการวาดรูปนะคะทุกคน ซึ่งแบบพี่ริต้าไม่ค่อยเก่งเรื่องการวาดรูปนะพี่ริต้าไม่รู้จะรอดไหมคะแต่ว่าสตรอเบอรี่มันเป็นสีแดงใช่ไหมใช่ใช่ใช่ค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะต้องลงพื้นก่อนนะคะ ลองมีรองพื้นด้วย แบบว่าโอเค เราจะต้อง ทำรูปทรงของมันออกมาสตรอเบอรี่น่าจะแบบลูกอย่างนี้ไหมทุกคน แต่คิดว่าใช่นะ แบบว่าน่าจะใช่ แล้วก็ แล้วก็ไงต่อ น่าจะเป็นสีอ่าสีแดงหมดเลยนะคะ สีแดงสีแดงนี่ นี่พี่ต้าจะลงนะคะ ลงสีแดง ทุกคนคือพี่ต้าไม่เก่งวาดรูปทุกคนอย่าแซวนะ จริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทุกคนเหลืออีกสองนาทีแล้วว่ะแล้วทุกคนพี่ต้าวาดในคอมอ่ะทุกคนมันสุดแสนจะลำบากนะคะ โอ้ my god เดี๋ยวนะ <laughs> นี่โอ้โอ้ทุกคนมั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 นแหกโค้งด้วย มันไม่ได้แหกโค้ง โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้าจะลงขอบเพิ่มเติมนะคะ เป็นสีดำ ว่าขอบมันบางไป โอเคโอเค ทุกคนจะทันไหมอ่ะหนึ่งนาทีครึ่งเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนพี่ลิต้าอยากชนะนะคะ ถ้าไม่ชนะก็ติดหนึ่งในสามก็ยังดีนะคะ มันเป็นกำลังใจให้พี่ลิต้าด้วยนะคะโหวตให้พี่ลิต้ากันเยอะๆแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบสตรอเบอรี่มันมีความแบบเป็นรูไหมคะทุกคนเป็นแบบรูสีดำ อ่าอย่างนี้เฮ้ยทุกคนมันจะหมดเวลาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมสตรอเบอรี่มัน ใช่ต้องใช่แล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันจะหมดเวลาพี่ต้ายังไม่ได้ทำใบเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าทำใบก่อนใบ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 ต้องสีเขียวนะคะใบสีเขียว อ้ายจะทันไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรึบนะคะแล้วก็ สีเขียวนะคะอย่างนี้นะ อ่ะฮะ เฮ้ย ได้อยู่หรือเปล่า ได้อยู่นะคะทุกคน เฮ้ย ทุกคนจะหมดเวลาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออ ทุกคนจะหมดเวลาแล้วเฮ้ย แต่พี่ริต้าทำสวยอยู่เด้อ เหลืออีกสามสิบวินะคะ สามสิบวิสุดท้ายเท่านั้น เออ เออทุกคนทุกคนเอาเอาแบบอันเล็กอะไร คิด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 หน่อย คิดคิดฮะ ทุกคนมันจะเละไอ้ตรงใบนี่แหละ เออ หวังว่าทุกคนจะโหวตให้พี่ริต้านะคะ ทุกคนจะหมดเวลาอีกสามสองหนึ่งดึ๊บหมดเวลาแล้วค่ะ ปล่อยมือ เย่พี่ริต้าใช้เวลาสามนาทีเต็มอย่างคุ้มค่ามาก อุ๊ย อันนี้ของน้องไอด้า สวยอยู่นะพี่ริต้าให้สามดาว แต่แอบคล้ายๆสับปะรดนิดนึง แต่น่ารักดีค่ะ ไม่ไม่รักพี่ริต้า <laughs> อุ้ยอันนี้เหมือนอยู่นะ แอบง่ายด้วย อ่ะเอาไปสี่ดาว ให้เพราะคำว่าไม่ไม่รักพี่ริต้า <laughs> ต่อไปนะคะ อ่ะ อันนี้คือ อ่ะพี่ริต้า มี มีหัวใจ ไหนสตรอเบอรี่ อ่ะพี่ริต้าให้ดาวหนึ่งเป็นกำลังใจแล้วกัน พี่ริต้าไม่เห็นสตรอเบอรี่ในภาพนี้นะคะ มันคือ <laughs> มันคืออะไรพี่ริต้าก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ของน้องโทมัสหรือเปล่าเนี่ย พี่ริต้าให้ดาวเดียวนะ พี่ริต้าใจร้ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย แต่มันคืออะไรไม่รู้จริงๆนะทุกคน เออ ทุกคน นี่สตรอเบอรี่หรือน้อยหน่าเนี่ย เอาไปดาวเดียวนะคะ พี่ริต้าแบบมาตรฐานสูง แต่จริงๆนะคะ ทุกคน พี่ริต้าไม่ได้ใจร้ายนะ แต่พี่ริต้าแบบว่าประเมินงานตามสิ่งที่พี่ริต้าเห็น อุ๊ย เอ้ย น้องคนนี้ได้อยู่นะคะ พี่ต้าให้สามดาว ก็แอบเหมือนสตรอเบอรี่อยู่นะคะ แต่เส้นใหญ่ไปนิดนึง สงสัยน้องชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะ ต่อไป นี่ของพี่ต้าห้าดาวแน่ๆแบบสวย แบบดูก็รู้แล้วจริงๆว่าแต่พี่ต้าต้องติดหนึ่งในสามแล้วทุกคนเชื่อไหมพี่ต้าคิดว่าอย่างนั้น ต้องแบบติดหนึ่งในสามแล้วจริงๆ พี่ริต้า ชอบค่ะ อะไรเนี่ย ทุกคนสตรอเบอรี่หรือไอติมเนี่ยพี่ต้าคิดว่าไอติมโคน <laughs> ผู้ชนะคือ ผู้ชนะคือ พี่ริต้าได้ที่สามค่ะทุกคน ผู้ชนะคือน้องไม้ไม้รักพี่ริต้านะคะ โอ้โห พี่ริต้าได้แค่ยี่สิบดาวเองนะคะทุกคนโอ้ยเสียใจอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ได้นะ รอบหน้าเนี่ยเราจะต้องได้ที่หนึ่งนะคะทุกคน อันนี้คือตอนพักนะคะ พักหอมปากหอมคอกันนะทุกคน นี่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 ทุกคนเรามาดูผลงานของตัวเองค่ะ พี่ริต้าคิดว่าของโทมัสที่มันอันแปลกๆแล้วอีกเพราะน้องโทมัสเป็นคนแปลกนะคะ ต่อไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทีมอะไรนะ Sunny Day วันที่แบบแดดออกอะค่ะทุกคนก็ต้องมีโอ้โห Sunny Day พระอาทิตย์นะ โอ้โหยากอะทุกคนพระอาทิตย์สีอะสีแดงนะคะตาเครียดเลยนะคะพระอาทิตย์อะ Sunny Day พระอาทิตย์ จะบ้าตายรายวันเลยนะคะทุกคน อย่างนี้ เออ เออ พี่ต้าไม่ได้วาดรูปนานมากแล้วทุกคนห่างหายจากการวาดรูปไปแบบพี่ต้าเป็นคนวาดรูปไม่สวยอะทุกคนพี่ต้าว่าเส้นหนาไปไหมเส้นหนาไปเอาเส้นบางกว่านี้ ไม่สวยเลยทุกคนพระอาทิตย์หรือไข่ดาวเนี่ยพี่ต้าว่ามันเหมือนไข่ดาวมากกว่านะคะเฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วทุกคนเราจะได้แค่พระอาทิตย์ไม่ได้นะแล้วเราจะทำไงต่ออ่ะ sunny day เหรออ่ะวันที่แดดร้อนๆแดดร้อนร้อนแดดร้อนพอไหมทุกคนเออมันไม่สวยเลยอะตัดขอบแล้วมันก็ไม่ได้สวยขึ้นนะทุกคนแต่พี่ต้าไม่รู้จะยังไงในวัน sunny day แหละอ่ะก้อนเมฆไหมมีก้อนเมฆก้อนเมฆ ขนาดก้อนเมฆยังระบายไม่ถูกเลย เออ สภาพนะคะทุกคน สภาพสภาพอุ้ยแต่พี่ริต้าว่าของพี่ริต้าก็สวยอยู่นะพี่ริต้าเหมือนเด็กอนุบาลมาวาดรูปเลยอะ <laughs> อันนี้คือเป็นทรายเหรอ อันนี้คือทราย sunny day sunny มากเลย <laughs> ฮ่าฮ่า sunny มากมั้งฮ่าเดี๋ยวเราระบาย background หน่อยก็ได้ ไม่มีอะไรทำไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยเฮ้ยเอาพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เฮ้ยมันไม่เห็นไม่เห็นต้องสีดำอ้ายทันไหม ไม่ทันหรือเปล่า ทัน นี่ ทัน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 ทุกคน โอเค เรามาลุ้นกัน ว่าน้องของน้องคนอื่นจะเป็นยังไง sunny day อ๋อ แปลว่าคิดเหมือนกัน คอนเซปต์คือพระอาทิตย์ อ่ะ อันนี้ให้สามดาว คือถ้ามีพระอาทิตย์มาพี่ริต้าให้ คอนเซปต์คือพระอาทิตย์นะคะทุกคน <laughs> Sunny day นี่ เฮ้ย มีเขามีความต้นไม้ มีหัวใจใดๆอันนี้ให้ อ่ะสามดาวไป เพราะว่ามีต้นไม้นะคะ มันเหมือนแบบต้นซันตาคลอสยังไงไม่รู้ ไม่ใช่ต้นซันตาคลอสดิ ต้นซันต้าทุกคน ต้นต้นคริสต์มาส ต้นซันตาคลอสอะไรต้นคริสต์มาส อ่ะ อันนี้ให้สามดาวเหมือนกัน มันเหมือนต้นคริสต์มาสนะเมื่อกี้ไม่ใช่ต้นซันตาคลอสนะพี่ลิต้า หัวกลับมาเหมือน อ๋อ น้องแพรว อุ้ยทำไมน้องแบบ อุ้ย มี มีรองเท้าด้วยเหรอ อ่ะพี่ลิต้าให้สามดาว เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ อนาคตที่สดใสนะคะ ทุกคนที่พาทีเดียวพี่ลิต้าให้ดาวเดียว อะไรกันครับเนี่ยทุกคน <laughs> เฮ้ยน้อง ไม่ไม่พี่ลิต้า อ่าอ่าให้อ่ะให้สี่ดาวเลยคนนี้ เนี่ยทุกคนมีความแบบลง background ด้วยนะ นี่ อันนี้ต้องให้ห้าดาวแล้วจริง ดูก็รู้แล้วว่าของพี่ลิต้าไม่อยากจะโม้ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าอ้าวยังยังไม่หมดน้องเอเชียค่ะ เอเชีย เอฟ ซี พี่ลิต้าค่ะ อ่ะเอาไปสามดาวค่ะสามดาวให้สามดาว ถึงแม้ว่าจะมีพระอาทิตย์มาแบบแค่เสี้ยวเดียวก็ตาม หมดแล้วนะคะ ผู้ชนะก็คือ โทมัสพี่ลิต้าได้ที่สามอีกแล้วว่าทุกคนเออแล้วโทมัสได้ที่หนึ่งอ่ะหุยแต่ว่าคะแนนเราเฉียดฉิวอ๋อที่สองกับที่สามคะแนนเท่ากัน เดี๋ยวเราอีกรอบนึงนะคะทุกคน ไหนคอนเซปต์ครั้งนี้จะเป็นอะไรอีก ดูสิ เมือง ทุกคน จะวาดเมืองไม่ได้จริงๆอ่ะอ่ะโอเคโอเคโอเคตั้งสติก่อนสตาร์ทโอเคอ่ะเราต้องวาดถนนก่อนแล้วแน่ๆสีเทาอยู่ไหนแน่ๆนะคะ city นะคะบ้านเมืองต้องมีถนน ทุกคนคือแบบพี่ต้าว่าได้แค่ถนนน่ะคิดว่านะคงไม่ทันตัดขอบ โอเคเนี่ยแล้วก็มีขีดนะคะขีดประมาณ สองสาม ขีด จริงๆอยากวาดรถด้วยแต่คงไม่ทันเราเอาตึกไปก่อนแล้วกันตึกสีอะไรเดียวทุกคนเอาตึกสีน้ำตาลไหมไม่ทันแน่ๆไม่ทันแน่ๆโอ้ my god ตึกเป็นก้อนๆไปเลยแล้วกันโอเคสามตึกพอไหมเอาอีกสักตึกหนึ่งก็ได้ มันจะหมดเวลาเลขหนึ่งนาทีสุดท้ายประเทศไทยน้ำตาจะไหลทุกคนจะทันได้ไงเนี่ยอยากตัดขอบหน่อยยังมีเวลามาตัดขอบอีกมีประตูค่ะทุกคนเฮ้ยได้อยู่ปะ ได้อยู่ไหมคะทุกคน ให้คะแนนพี่ต้ามาได้นะคะ แล้วไงต่อเฮ้ยเวลามันเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลงท้องฟ้านิดหน่อยลงท้องฟ้านิดหน่อยอ้ายอ้ายเดี๋ยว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 เวลาเหลือเวลาเหลือ ลงท้องฟ้าค่ะทุกคนลงท้องฟ้าคนมันเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว เออ เออได้แค่เนี้ย เออคนอื่นต้องว่าสวยกว่าพี่ริต้าแน่ๆเลยอ่ะ หุยเอ้ยเมืองเป็นเมืองอันนี้ได้พี่ริต้าให้สามดาวทำไมน้องเขาดูทำง่ายแต่พี่ริต้าดูแบบเล่นใหญ่แบบงง พี่ต้าดูแบบเล่นใหญ่คือด้วยความที่พี่ต้าโตแล้วใช่ไหมคะเฮ้ยเอ้ยอันนี้ได้พี่ต้าให้ห้าดาวเลยทำไมพี่ต้าต้องคิดเยอะอะทุกคนคือแบบ น้องเขาทำสวยกันมากเลยแล้วแบบพี่ต้าคนที่แบบว่าจบม หกมาแล้วคือคิดเยอะมาก อันนี้อาจจะดูไม่เมืองนิดนึงพี่ต้าให้สองดาวนะคะตรงนี้มันเหมือนน้ำทะเลไม่เหมือนถนน <laughs> มันเหมือนน้ำทะเลมากกว่านะคะเฮ้ยหรือว่าน้องเขาตั้งใจเป็นทะเลหรือเปล่า อ๋ออันนี้ก็มีตึกนะคะมีหญ้าเขียวได้ๆอ่ะให้สามดาวอันนี้ พระอาทิตย์กลับมาอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่ของน้องโทมัสหรือเปล่า สบายฟีตาน่ารักมากค่ะเนเน่อะไรเนี่ยมีถนนเส้นเดียวพร้อมกับข้อความกรุบกริบพี่ริต้าให้สองดาวอะเป็นกำลังใจให้ สวยไหมคะ สวยค่ะสวยพี่ต้าให้สี่ดาวเลยเพราะว่ามีถนนมีตึกนะคะครบทำไมน้องๆเขายังดูทำง่ายและสวยเนาะพี่ต้าดูแบบยุ่งยากไปหมดเลย ดูของพี่ต้าดิ <laughs> พี่ต้าเหมือนแบบเหมือนหลุดมาจากมาริโออะทุกคน <laughs> พี่ต้าขำน้องๆจะให้คะแนนพี่ต้าไหมอะเอาคะแนนแบบที่พี่ต้าขีดเส้นตรงหน่อยก็ดีนะคะเออมีบ้านเอ่ออันนี้คือก้อนเมฆเหรออันนี้คือเต่าหรือรถเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเต่าเดินบนถนนไม่ได้หรือว่าเป็นรถแต่พี่ต้าบอกเป็นเต่า โอ้ my god ผู้ชนะก็คือ พี่ต้าขอชนะเฮ้ยพี่ต้าชนะแล้วทุก Amazing Thailand ประเทศไทยน้ำตาจะไหลเฮ้ยคนเราชนะค่ะตามด้วยน้องโทมัสนะคะแล้วก็น้องไม้ไม้นั่นเองเราชนะค่ะทุกคนเย่ โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ต้ามาเล่นอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะพี่ต้าจะมาต่อ อี พี สองนะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook พี่ริต้าด้วยนะคะ Rita Kitcat ไอ จี Rita underscore Kitcat แล้วก็ TikTok Rita underscore Kitcat นะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆนะคะ ว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงนะ จะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบมี เอฟ ซี แตกต่างนะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เหมือนพี่ริต้าแรปเลยอ่ะ บ๊ายบาย